แพท ณปภาฟาดกลับชาวโซเชียลตำหนิไม่ให้เกียรติแฟนหลังเล่าฝ่ายชายกราบเท้าก่อนนอน จากกรณีสาวแพท ณปภาออกมาเผยถึงความรักครั้งใหม่ล่าสุดผ่านรายการซานิเบาได้เบาคนนี้ห่างกัน 14 ปีเขาขอให้เปิดตัวทุกวันจนเรารำคาญคือเริ่มต้นคือแพทไปดูรายการหนึ่งส่งมันได้เขาเป็นเด็กเรืออยู่บนเรือยอชต์เขาทำอยู่ที่ภูเก็ตมันเหมาะกับนาฟแต่ได้เอง หัวเราะ คุยแล้วส่งรูปน้องให้เขาก็นิ่ง ก็เลยบอกว่าคุยกับเราก็ได้ตอนแรกก็เอาไว้เป็น connection คุยไปคุยมา1 ปีเฉยแล้วเขาก็ทิ้งงานที่ภูเก็ตมาอยู่กรุงเทพกับเรา ที่อยู่กับคนนี้นานเพราะเขาทำให้ทุกอย่างถ้าถอดกางเกงแพทออกจะเห็นว่ามีแผลทับเพราะเขาทำให้ทุกอย่างขนาดละเมออยากกินถั่วแระญี่ปุ่นเขาก็ไปซื้อให้แพทเป็นคนที่ชอบคนง่ายแต่รักคนง่ายกับคนนี้สถานะก็ไม่ให้แต่เขาก็อดทนคือแพทไม่ได้ปิดไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแค่ไม่ได้เปิดถ้ามันจะใช่ก็คือใช่และนี่ไปดูหมอมาเขาบอกว่าแพทจะแต่งงาน2 ครั้งและเขามีหวังคิดว่าใช่แน่ๆและหลังๆแพทเป็นแม่ที่ไม่รู้ว่าลูกต้องใส่ชุดอะไรไปโรงเรียนเพราะเขาเป็นคนทำให้หมดเลยมีวันหนึ่งทะเลาะกันเลยบอกว่าจะดูแลลูกเองแล้วครูไลน์มาบอกว่าน้องเรสแต่งตัวผิดเพราะเราไม่จำแล้วไงว่าลูกต้องใส่ชุดอะไรและน้อยใจลูกมากคือลูกชอบพูดชอบบอกเขาก่อนแพทไม่ชอบไม่ happy ก็บอกให้เขาบอกแม่แต่ที่ลูกไม่บอกเพราะแพทห่วงลูกไม่อยากให้ลูกมีแฟนตอนที่เขามาบอกว่ามีแฟนแพทน้ำตาคลอเรสก็เลยสนิทกับเขาแพทห่วงลูกมากไม่อยากให้ลูกคุยกับเขามากถ้าคุยมากแม่จะไม่คุยกับเขาอีกนะหัวเราะ วันนี้แพทเลือกแล้ววันนี้มีความสุขแล้ว และระหว่างนั้นถามว่าเขานวดเท้าให้แพทไหมงานนี้แพท ณปภาบอกว่าเขากราบเท้าทุกวันใครไม่รู้แนะนำแพทห่างกับเขา14ถ้ารักและเคารพอยากอยู่ด้วยกันนานๆให้เคารพเราเยอะๆเขาคงไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกราบซะเลยก่อนนอนพรุ่งนี้ดีๆกับผมหน่อยนะครับพร้อมทำท่าประกอบให้ดู หลังจากเรื่องราวดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิไม่ให้เกียรติแฟนเด็กหนุ่มรุ่นน้องอายุห่างกันถึง 14 ปีหลังเล่าฝ่ายชายกราบเท้าก่อนนอนล่าสุดทางสำนักข่าวดังได้เผยว่าถามแพทมาแล้วชาวเน็ตว่างี้แพทว่าไงแล้วแต่คนจะเม้นผู้ชายทำเพราะเขาอยากทำมันเป็นโมเมนต์น่ารักเลยเอามาแชร์เอามาเมาส์เอามาอวดว่าฉันเจอคนที่ดีนะแต่คนอื่นที่แซะฉันจะคิดไงก็แล้วแต่นะพวกเธอหาให้ได้แบบนี้ก่อนหาคนกราบเท้าก่อนนอนแบบแพทไม่ได้ก็หยุดเมนหยุดพูดไปมูมา หมอดูบอกว่าถ้าการที่เราไหว้แฟนแล้วจะเจริญแพทไม่ได้บังคับเป็นเรื่องที่เชื่อว่าทำแล้วดีเลยทำผู้ช่วยยังไม่สะทกสะท้านเลยแล้วชาวเน็ตเป็นไรผู้คิดว่าการกราบเท้าคือการให้เกียรติเขาเคารพแพทเหมือนแม่ เรียบเรียง สยามนิว